กับน้องครับส่งมอบความสุขบนเวทีกับสาวน้อยมหัศจรรย์อันนี้เป็นลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีเด้
แม่นบ่
แต่ปัจจุบันมีถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
เอาผู้ใดละบัดนี้
เอาพี่น้องหูจักผู้ใดครับ
ฮู้จักบ่จ้าฮู้จักบ่
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ง
เด็กตาดำดำหอบปุ๊บ โอ้
เหยียบข้อลูกเพิ่นซะเนาะบัดนี้เนาะ
หมาสี่แม่มึงเอ้ย มาตายทั้งตัว กูลองมาตั้งแต่พ่อสามคนอยู่ยันกูแล้ว
ผู้ไหนล่ะยัน
อีสาม
สามลงไปเดี๋ยวไปเอาตีบน้ำพอได้ละ
ไม่รู้
อยากกูเลยอยากอายคนหนาล่ามันไปประกาศว่า
ขอบคุณหลายๆจ้าผัว
ประกาศว่าอุ๋งอิงย่างดีเว้ย
ไอ้ซ้ำนี่ติดแล้วเนี่ย
อันนี้ที่อุ๋งอิง
ใส่
นี่ละ
มันเป็นอุ๋งอี
ไม่ยังคัน
อุอัง ใส่ล่ะ
ไปเราประกาศย่างดีเว้ย
โอ้เอาเงินเกิน
ไหนล่ะ
เลย โอ้มาเป็นพวงพวงเลย
โอ้ย เอาคือติดเตรียมมาให้กันดีแต่ว่า
ขอบคุยค่ะ
ขอบคุณ โอ้ยพอได้ยินคำนี้หลุดมือเลยบ่เนี่ย
โอ
โอ้
ย้
ยเซลฟี่อย่างนี้ปัดท้อปืดความว่า
เอาไป แต่ว่าเปิดถือกล้องว่าเปิดถือกล้องเห็นเขาเห็นแต่เห็นน้ำเขา
ยี่ห้อไหนเดี๋ยวเบิ้งนู่นน่ะไอโฟนหมดนั่นน่ะ
โอ้ มันเป็นตะถือทีบอยู่ต้นนี่ไหม แฮกเตอร์
แชบเช่
ไหนล่ะผู้ใดพวก
มามามาขึ้นมาขึ้นมาน้ำว่าอาบจะไป
เดี๋ยว ห้วย คนเอาเงินอยู่ไหน
ไปเป็นห่วงพี่น้องยันพี่น้องเป็น
ขอบคุณจ้า เดี๋ยว
ไม่เอา
มันเมียนเงาขยายนี่เลย
แต่ยังเงี้ยวแตกใส่ผ่านใช่ไหมเนี่ย
ยังเราฉีเดียดด่าคอยคือเราหัก เออขอบคุณหลายๆเด้อแม่เอ้ย อัน ให้เจ้าร่ำเจ้ารวย
เออ
อันผู้ว่าให้กันมันตีดีทกสตื้มหลายก็ เออเอา ยิ้มเห็นด่าเขาละกินเขาละวันดี เสียใจนะขนมหมดประจำเดือนแล้ว
ดากงามกูบ่ปากสยามดอกเว้ย
โอ้ยขนาดงามเขาก็เห็นหนาเท่าไหร่พี่
ใส่ในที่สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อนอยากขาวนวลหน้าขาวใสใส่อิงอ่อนลงไปน่ะ
คันสบู่ท่าดากเขาก็ซื้อมาท่าตลอดแล้ว ใช่มันเอาเงี้ยมากระดาษยังละนี่ โอ้ใครตีกันจ่ายค่าหมอลำมันวะ โอ้
มึงเดี๋ยวหาอย่าง
เธอเป็นใคร โอ้ยแต่งตัวไป
ไม่อย่าง
วันพระโล่งสิ้นเกษียณแล้ว
มึงอย่าบอกก่อนเบิ่งดากให้เขาหน่อยไปอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามนะต่อ ระหว่างเจ้ากับโรงเรียนเนี่ยได้เกากัน
กับโรงเรียนละเก้าก่อน
อซ่อนเนาะโอ้สวัสดีนี่เป็นโรงเรียนมัธมัธถมด้วยเนาะ
มัธยม
ถม
ถมกับถมตัว
เออ ห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบายอยู่หรอกพี่น้อง
มาตรฐานคืออย่างนี้
มาตรฐานก็
เออ
พูดไปไปเขาอยู่ทั้งสุดๆล่างบ่โล่งว่าฉี่ก่อนทอแขน
ของไหลวะ จะบอกขณะครูอาจารย์เพนยางเบิ่งอยู่เหมือนมือ
เอ้ยยางเบิ่งกระสร้างสอบล่างแล้วนี่ คอยไปเขาต้องน้ำโหมเต็มที่อยู่
คนมันหลาย
มันล่างบ่ลง
เออ
พอไปสูนแล้วก็มือยอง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  น้ำถอกลงไว้ป่านยังเลย
นี่เดฟทั้งพระเดชพระคุณท่านพระครูกระทั่งท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านมันจัดมาให้เห็นมานี่
จัดมาให้ไปทั้งสามห้องหนึ่ง สิบบาทคุณแม่
สิบบาท
ได้จ้างขี่ผมเลย เพราะเป็นธรรมดาเลยเข้าไปนันดีก็ห้องนอนคอยผมเนี่ยนะ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุดรอุบล
ศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่
เออ
โอเพลงนี้นั่นตัวนี้
ห้อยกอดผู้ยอดด้วย
ลมพัดพัดตองรัดตามคลองภูรัตภูรีโอปไทย ดังมาก
รัดตามคลองสระบุรี
ยังยังสิลองต่อเสยอยู่
เออ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
มามามาพี่น้องมาหลวงมาหลายตอนนี้
มาหลายต่อ
ออกมากับใส่สุดแต่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยในยังไอพี่ยังไอน้อง
โอ้ยข้อยก็ใส่ระเบียบเรียบร้อยไปนี่แล้วเย้าจนมาหอดหัวเขา
งานนี่เป็นงานฉลองสัญญาบัตรพระเดชพระคุณท่านพระครู
ใส่เรียบร้อยไปนี่แหละจนมาหอดหัวเขากัก
กับหูจักอยู่ทั้งดาก ดากว่าสันจักตุ้มผิวจักมุมเก่าจักตุ้มไม่มูเก่าจนเป็นฝาผู้เกิดไม่
อีหยังสิมาตุ้มสิวอีหยังเดี๋ยวนี้
เอากระสิวตั้งแม่ขนาด
มันมาเม็ดสิว
แม่หยัง
ไอ้สังข้าง
สังข้างบ้าจะเกิดสูงมานี่ฮะนี่
อ่าอีปอบมันกระท้ายด่ากูอยู่นี่ละ อีอีลาอยู่ปอไหนลูก มึงอยู่ปอไหน เป็นไม่ยิ่งให้มันกับตัวเอง ตายแล้วมึงไปตีหน้าคอกไปเดินรับรองว่าปอบบ่ลง เนี่ยเป็นแม่ยิ่งกูยันเราดิ แล้วก็อยากทำลายร่างกายเด็ก
มึงก็ว่าลูกว่าหลานได้เนาะ โอ้ย อยากว่าอย่างไรเลยเหรอเว้ย
โอ้ยผู้บ่าว
ปีนี้สาวน้อยแพงปรับปรุงใหม่ตัว
โอ้ยสาวๆจะ
พัฒนาใหม่เห็นว่าพี่น้องรถลังรวยรวยเข้ามามีแตรถ
อย่าเลย
มีแตรถคันใหม่ๆมีแตรถคันงามๆ
เขา ไม่กับไปยังรถรถเขาเอาปากพี่แม่ล่ำเนี่ย เขาไม่ได้เอารถล่ำดิ
ครับ บ่แมนมันไปใส่มาใส่มันต้องถึงหม่องถึงที
มันก็ถึงมองถึงที่หลายรถ
ปกติแล้วปีที่แล้วเห็นว่าซื้อรถ บัสรถพัดลม
เออหาขั้นปีนี้
ปีนี้อยากให้แมนปีนี้อยากให้ได้ขี่ดีก็เลยซื้อรถทั่วร์เลยเปิดแอร์ตั้งแต่ขึ้น
รถทั่วสี่ขั้น ย่านลูกน้องฮอน
แมน
พอหน้าโจแล้วเลยจัดมาเลยรถแอร์สี่คัน
สี่คันเลย
แต่ขั้นข่อยขี่แอร์ห้างดีดีไม่ได้กับห้างอีก
แต่จะบอกไปทัวร์รถไม่ได้ครับ
ว่าแต่ เอ้ยไม่กับไม่แต่สีเอาแล้วเถอะ
ห่วย
ขึ้นไปว่าสันฝนตกแห้งกับอะไร
ไปหยัง
ไปสาน้ำออกจากรถซุมือ
อ๋อมันจะไปนั่นทีรถคันไหนด้วยนี่
เวลาขั้นข่อยขี่กับนักดนตรีนี่ละ
ผู้ใดผู้ใดขับ
บักธนรน ขึ้นจะออกงั้นไหนก็ออก
อาจารย์ไหนมาสัตว์
ขันมาตะล่ำแล้วแล้วออกตะกอนมูออกพุ่นบัดไปว่าบ้านเจ้าภาพบ่ายสามโมงก็มี
แล่นไปเรื่อยๆปีนี้พัฒนาใหม่ปรับปรุงใหม่และอีก
เออแล่นไปเรื่อยๆแล้ว ปรับปรุงว่าตลกคนหนามาตลกผู้ใดเล่นว่าแต่ที่แตกไล่ออกเลยว่าท่าน
แมน มันต้องคุณภาพด้วยครับ
เอาคุณภาพพอกันตุ้มประชุมแล้วกับทีมงานตลก
เออ ประชุมหวังเลยครับ
ขันพ่อหน้าผู้ใดจมโลกสิไล่ออกคือกัน
เว้ยแท้ที่สิบประชุมหมู่กันตลกกันมันมวนมวนสันตา
อ่างเออเงินอยู่นี่เด้อเงินเออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับงานสาวน้อยแพงขอบคุณพี่น้องทั้งจังหวัดอุบล
จ้า
เมื่อก่อนเนี่ยก็อยู่อุบลเนี่ย
อุบลหลาย
เออฝากไปหันศรีสะเกษกลับไปอุบลศรีสะเกษศรีสะเกษอุบลอยู่นี่ละ
จ้าอุบลที่เกียรติที่เกียรติ
งานหลวงงานไหลหัวหน้าเริ่มตั้งคณะใหม่ขึ้นมาเลย
เอา บ่แม่นธรรมดาได้ก็สิรักแถวอุบลนี่มันใกล้มองเอายาคอยอะ
กฎหมายด้วยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีบอกมาได้ยังไงยาเนี่ยเรียนได้ยังไงเอา
โอ้ เอายาประสาทแม่ โอ้แม่นยานั่นได้เลยข่อยเศร้าโดนแล้วนั่นน่ะ
เอาว่าอยู่นี่
ข่อยดมกาวอย่างเดียว
โอ้ยอยู่นี่วนๆไปวนมาพ่อได้ไปศรีมหาโพธิ์
ยุศรีมหาโพธิ์ได้ไปเซ็กประสาทคันเล่นแถวขอนแก่นกับจิตเวชขอนแก่น
เฮ้ยบอกให้ตกอกตกใจว่ามันเรียนยานะวันนี้
เอาละอีหลาเศร้าตายต่อดักมันเฉียดเราแลเข้าแลเข้าเรานี่ มันสิคิดคัก
ปีนี้ก็เลยเสียวงใหม่
เด็กวงไหม
วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ด
โอ้ยแต่วงเก่ากับมันจะแตกดู
สิงหาคมนี่สิเปิดวงใหม่ครับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ฮะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ลำเพื่อนโจเป็นซ้ำไก่กับสาวหน่อย
เวทีเครื่องเสียงแบบนี้เลย
แบบเดียวกันนี่เลย
แมนแต่ว่าเขาไม่ได้ถอดตัวเด้วงใครวงมันศิลปินน่าจะเป็นแมนมณีวันขึ้นยืน
แมนมันนี่วัน
แมน
คอยมากหลายแม่มันนี่วัน
นี่แหละลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดอุบลนี่แหละ
นี่มาเออเนาะ
เออ
แต่ว่าใครอยากฟังอยู่เด้
ฮะ
ตั้งใจมาฟังโดยเฉพาะ
รับพระเอกไม่นางเอกไม่เข้ามาเด้
เดี๋ยวค่อยเอาเก้าอี้ก่อน
เอามาเห็นอย่าง
เอามานั่งฟังหมอลำ
เอาฟังกันลงไปพี่น้องเสียบัตรเข้ามาร้อยบาทคือกันครับ
เอาบัตรละร้อยผุนตี้
บัตรละร้อยครับ
เอาขายยังแพงแท้ อยากให้คนหลายก็นี่เพราะบอกคือคอยจีบอกสูตร
มันจะให้หลายตัว
ขายแม่มันหาบัตรร้อยพุ่น ค
โอ้เป็นัไร
นบ่สั้นก็บ่ต้องเก็บบัตรแม่ประยุทธ์
เฮ็ดแบบไหน
ปล่อยเขามาซื่อๆเลย
ห่วย
พุ่นถ้าเก็บเอาบัตรออกพุ่น รับรองวิกแตก
พี่น้องเฝ้าขอพระพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูว่าขันล้านแตกจ้างต่ออีกสามปีเลย
ล้านแตกจ้างต่ออีกสามปีเพราะว่าแตกแท้แน่นอนแหละต้องมาขึ้นกับจ้างต่อสองงานพุ่น
แมน นั่นแหละจังสันเราเอาพี่น้องเฝ้าเขามาให้แตก
แต่ว่าบัตรล่ำพุ่นบัตรสิล่ำแต่แต่ปีเจ็ดศูนย์พุ่นแม่ กูบ่ยินบ่ได้เบิ่งเลยเดี๋ยวนี้
สัญญาปีเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
อันแต่แต่หมอลำก็จะสี่ไปยื่นไปเย้าเลยลั่นให้เพิ่นฟัง
เอานี่เบิ้งบักลาเกิดไหมนี่เห็นบ่วัยรุ่นรับเขามาไหมออดิชั่นสี่สิบคนมีแต่วัยรุ่นโดยเฉพาะเลย
อย่าเอาซุ่มเท่าๆจิ๋วๆมาได้ขอบ่มัก
บ่เอาครับเอาบักลาเลยแล้วอายุที่หน่อยที่สุดแล้วลูกเด้อ
เอาอายุหน่อยๆ
มาได้พระเอกวงใหม่ครับ
ก็ถอดซ่อนดนตรี
กวนรับเพื่อนรับเพื่อน
เอาคือเป็นคุ้นๆแต่ว่าพระเอก
พระสมมุติตัวข้านี่ มีนามสื่อว่าขุนแผน
บ้าว่าดีแท้
พ่อแม่เอ๋ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข้าวว่าเมียไปมีสู่ วันทองเอ๋ย กูสิบูเพมังสิว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาสูงแทงมือนี้สิว่าเจ้าสิบ่ยัง
ลำเลียงวันทอง คุณแผน
สมมุตินามไปตามท้องเรื่อง เขาน้อยเองมีนามแล้วว่าขุนแผน
ไว้ซื้อหลายต่อหลายเป็นมาตั้งมาตั้งซื้อมาค่อยแฉงไว้นี่แม่
ขุนแผน
โอ้เหรอ
เดี๋ยวนี้สิบ้านสาหาบ้านลือเขากะว่าอีวันทองเมียเขามันหนีไปมีสู่ไหม
ผัวไปลบเมียหลินสู่อิสนา
มาเจ็บใจแท้มือนี่
ขาเมียมันตายโลด
น่ะ กลัวเลย ในที่สุดมันก็ไม่อีอ๋อก็มาขุนสั่งอยู่นี่นี่เอง
หญิง ใจ
ปัดที่โถ
โอ้รัก
มันเจ็บอกปัดไฟใหม่มันเจ็บใจปัดฝ่า หมอดูทำได้ไหมสมาแมนแท้
จังไหนจังหวะจังสัน
อุ้ยเพิ่นมาปีใหม่ข่อย สีรวย
ฮะ
ไปได้สองโตเต็มเต็ม
ได้ตัวไหน
สองแปด
ตัวไหนก่อน
สองแปด พอดึงออกแปดสองครั้ง
โอ้ย มันมาเป็นสองแปะ
ไม่ยัง
ใครกูแปะ บักตาว่าถึงของเลย หนึ่งส่งสไลด์กูยืนไว้เรารถ
อีวันทอง มึงสั่งมีคนจิตใจสัตว์สัวผัวก็มีอยู่แล้วมึงนั่นก็สั่งเป็น
ฟ้า ฟังฟังฟังกูด้วยฟังกูด้วย กูไม่ใช่วันทองกูไม่ใช่วันทอง
ว่ามันวันทองแล้วเจ้าเป็นอย่างเอา
กูเป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพบ่ดิ
เฮ้ยเมียน้อยพอเล่นนี่
โอ้ปัดโท
เนี่ยแม่น้อยพอ
เจส
อุ้ยสิแม่นี่ดอกว่าภาษาอังกฤษก็เป็นอันคุณนายครับเอายืนขึ้นจังหวะกันนะครับ มือคำเอวครับ อุ้ยสมัครคือถาดเก่าแท้ ยกมือขึ้นสูงอุ้ยอุ้ย อุบาท
ไม่อยาก
พ่อ โอ้ยลูกหลานหลบรู้
โอ้ยเป็นบ้าที่มาหาไหวแล้วเดี๋ยวนี้
มีเจ้าพ่อจังอย่างนี้
ไม่อยาก
เจ้าพ่อจังที่นี่
ไม่อยาก
อนุสาวรีย์กะลีเยาวชน
เขาข่มขืนกูตายจนตัว
โอ้
จะเห็นแต่เกิด อนุสาวรีย์เยาวชนว้าว
ป้าดหน้าเจ้าภาพเนี่ย
เออก็นานแล้ว
โอ้ยเจ้าห้างครับพูด
บ่เบิ่งหน้าเจ้าของเนาะ
หน้ากากเขาขายน้ำงานกาสานกะงามกลัวได้เลย
เฮ้ยอย่ามาหาทวงตะเขาอะไรทอง
ไม่ยังอ่ะ
แล้วเบิ่งหน้าตัวเองด้วยนั่นน่ะ
หน้าหนูเป็นยังค่ะ
โอ้ยยัง อันหนูตรงที่กูว่าออมแม่มึงอะ
อันหนูซ้ำนี่แมวที่ซ้ำใดเอา
หน้ากูว่ารถเบิร์นงวดแล้ว
มันเป็นยังไง
มันเก่าเอาเดี๋ยว
โอ้ยให้ลาดีครับ
ว่าอย่าว่าล่ะเออ
ให้ไปซื้อแป๊บซักในสุดมึงน่ะบัก
เอา
มันเป็นอย่าง
มันกุย
คำมันคุยในแนะน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายดีหอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวเห็นป่ะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟไล่นี่บอกครับ
เออซื้อมากินนะบักปอมึงซื้อมาใส่น้ำยาของคุณจีนนั่นน่ะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มมันว่าเป็นน้ำยาข้าวปุ้น
ตกลงไอ้เฮ็ดจังไดกันแท้เลยนี่
เอาใส่สูตร
โอ้ซักซุปซักเสือซักผ้า
เออ
โอ้กินหอมสิครับ
แม่น
ที่ไปซื้อใส่ครับผม เอาวันทองเอ้ย
โอ้ย จังหวะบ่แมนมัดทอง
ก็เป็นไผสนะ
ตีจับ
โอ้เจ้าภาพโอ้ยหมอลำกับประหยัดกับประหยัดพูด
ไปยังครับ
สิบกระแตกถุงเท่ากระใส่คางเดียว โอ้ย
มัน
ว่าพระเอกพวกไหมหรือ
มันจำเป็นครับ
จำเป็นแบบไหน
ผมจะเข้าห้องน้ำหาห้องน้ำไม่เห็นพื้นแม่มันหลังศาลาเนี่ยครับ
หลังอาคารใหญ่นี่นะ
ที่เรา ครับที่เราบ่มีน้ำล้างกับตอนแม่งทุ่งเท่าเจ้าของละเซ็ต
ตายแล้วมื้อเศร้าลูกหลานของบ้านโรงเรียนเสียบ่ยากจะบ่เนี่ย
หมอไปหาเสียมได้ถมไม่ดอก
ฮะ
แต่มาถุงเท่าไปทากไปหุ่นจักสิอยู่ที่ไหนล่ะ
นี่พ่อหมาตัวแดงขาบแลนออมหลังเวทีอยู่นี่
อุ้ย สร้างวันแล้ววันท้องผู้ใดล่ะครับบัดนี้
เอาวันท้องไอ้ฉากต่อไปตัวน่ะ
เอาสักต่อไป
เจ้าเขาก็มาเปิดตัวเป็นผู้แรกเดี๋ยวนี้
บอกครับ
เออฉากต่อไปออกมาวันท้องมาขุนสร้างมาจังขา
โอ้จังสีได้มาขายวันท้องอยู่นี่
แมน
ขอบคุณหลายๆครับผมสัน
เออ เงินดิจิตอลหลอกกับเพื่อนะทงเท้าบอกปอบ
โอ้ยถ่ายแล้วถ่ายอีกอยู่นี่บ่มีจักเทีย
ที่ไปใช้ละหันนะ วันมารับออดแตก
ไปน้ำหาอ่อนละ
เออ
เฮ้ยเอาผู้ใหม่มาเบิก
เอา ศิลปินท่านต่อไปครับ
หลอกกูแล้วมาแล้วมันแกมันแดงมันหลอกคนตัวผีแถวนี้
ไม่ยังให้กัน
หลอกแล้วแล้วหายตัวแวบเลย
เป็นบ้าจีเวอร์
ผีตาแหกคักคัก
มาดูถูกพนันเด้อ
ผี ว่าไหนมาเจ้าได้เดี๋ยวนี้
ว่าไผสนะ
อยู่ข้างเจ้ามันเมีย
ห่วย
ผี
ห่วยมันคนอยู่ดิ
จุดตื่นยัง
ไหว อุ้ยคือกล้าถาม
ถามว่าตื่นยัง
ตื่นเจ้าเลย
นี่คือจะแตกอย่างคนรอกันนี่เนาะ ยา
เอาแม่มึงสอบผัวใหม่ติเดี๋ยวนี้ เออ
ไป
เอามาเฮ้ยเฮ้ยกูเสียวนะ
มึงหูว่ากูเป็นไผ
กูสิจักน้ำแม่มึงตี เฮ้ยบักผีอ้อห่อ
กูให้โอกาสมึง มึงหูว่ากูเป็นไผ
กูบอลู
แล้วกูเป็นไผล่ะ
จักน้ำมึงแล้ว
กูนี่แหละมหาโจร
ฮะ
มหาโจร
ว้าย
ซื้อว่าหยังครับ
หา
ซื้อว่าหยัง
เฮ้ย
องค์องค์
องค์กริพาน
คือกล้าตีเขาดาบอยู่ในมือไหม
ปกติยังไงเนาะมันบอกผิดไหม เขาผิด
บอกปอบนี่กับว่าเป็นตายานจะเฮ็ดนาเหี่ยมเยี่ยมไหมพี่ล่ะเป็นมหาโจรไหม
องคุลิมานองคุลิมาน
เออ เฮ็ดนาเหี่ยมเยี่ยมเขาย่านเห็นไหมนะ
เฮ้ย
ว่าเขาย่านแล้วเห็นป่ะเนี่ย
เออ มันกินดังเจ้าของ
เอาเห็ดไหมเห็ดไหม
เฮ้ย
นี่
ไอ้ยา
ไม่อย่าง เอามึงหลบลงไปอย่าง
แม่เกือบตาย
คือสิตาย
หายใจไม่ออก
คนพิบากินดังเจ้าของใด
ไอ้ เมื่อยังมีชีวิตบ่
เอาไผสิว่าอยากมีชีวิตเนาะ
มึงสิบ่ตายก่อนกูตี ครับ
มาหอดสองคนดาบอยู่ในมือยังยันเขาซับเก้าอี้ตัวเดียวดีทีเดียวนี่
กูนั่นแหละมหาโจร
กูรู้จักแล้วเมื่อกี้
มึงเอาชีวิตมึงมาตอนนี้
ห่วยอุ้ย อย่าเห็ดท้อ
เอาชีวิตมึงมา
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
เฮ้ย เอาชีวิตมึงมา
ขอลองตอนจะขากูต่อ
อย่าขาเขาต้องคาเฮ็ดหยังขาเพื่อหยัง
เพื่อเป็นอมตะ
โอ้ย
โอ้ยสิเป็นอมตะ
ยังอยาก
ถูกต้อง
ยังอยากมีชีวิตอยู่อีกอยู่ตีมึงอ่ะ แต่อยู่อยู่มึงกับบอกคือคนเหรอไปกูว่า
กูรู้แล้ว ว่ามึงมาแต่ไข่
ก็จะใส่
มาจะใส่
ต้นไส้ของต้นนั่นวะ
เอ้ย
อย่าไปว่าเขาก้อนสิว่าเขามึงสองคนมาแต่ต้นไหนเท่านั้น
มาอยู่
เดี๋ยว อย่าขาได้บ่ครับ
อ่ะ
ไว้ชีวิตเถอะ
ไว้ชีวิต
เออ
ได้ แต่มีของแม่
พ่อแม่แล้วใด
ขอเมีย
มึงต้องเอานิ้วมาแลก
อันนี้ก็ให้ไว้ไว้นี่ก็ได้
อ้าวชัดเจน
มันอะไรอย่างเหรอลูกพี่
ควาย อะไร
เพราะว่ามันตัวล่ำเป็นขุนสร้างว่าแม่นติ หมอนี่ไว้อีดีเลยเนาะ เย้ ขันมันกลมลงมาดู ขันมันจ่อหัวเดี๋ยวกูว่าเงียวได้เลยได้เลยกว่าเนี่ย ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมอมันเหรอฮะ
กลมลงไหมเนี่ย
ไม่อย่าง
โอ้ยให้ตัวนี้
ว่าคักได้แน่มันอย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าเอาเรื่องจริงมาเว้าเล่นหมอนั่นรับขุนแผนครับ แล้วตัวรับเป็นหยังก่อน
องค์องค์องค์คุลิมา
องค์ปริมาตรเอาจังสิอาจารย์สั่นรับอย่างนี้ไปบอกหมอนั่นให้รับอย่างนี้
ได้
เออ
เต้ย
ได้ยัง
เต้ยเต้ยเต้ย
โอ้ยมันบ่แม่นข้างหักแล้วสิฮะนี่แม่
ข้างหักละสิบะ
ปัดโทอียาปากหมาอียาปากดี น้ำหาเพิ่นบริเวณ น้ำหากินเข่ามึงจะ กินบ่กินบ่กินบ่เข่า โอ้ น้ำหาเพิ่นบริเวณมึงจะกินบ่เข่า
น้ำหาไผ
น้ำหายาเหรอ
เราเป็นหยัง
มันจะกินเข่ามันหิวเข่า
อี หิวเขาก็หาเขาให้เขากินตัว
มันมันจะกินต้มปลาไหมปลาบ่มี
บางวันนี้เสียว
มึงรับเสียงได้
ยากินปิง
เอาตัวตัวตัวแสดงเป็นหยัง
อีเขียวความ
เชี่ยวก็ปานคือรวมสมบูรณ์เนี่ย
เอ้ามันกินหลายเนาะ ยาได้น่ะ
เสี่ยวเสี่ยวยังให้ยายกิน
เอาปิงมันต้องตาย
โอ้ยเป็นนิทานพื้นบ้านเนี่ยเนาะ
แม่นเรื่องนี้ม่วนเด้อ
นิทานพื้นบ้านอีสานบ้านเฮา
แม่น
อยากได้มุ่นได้มั่งสั่งยา
แม่น แม่น
เลยเสี่ยวปิงให้ยากิน
เออมันต้อง
ยาเนี่ยห้าจนตาย
แม่น
เฮ้ยข่อยอยากเบิ่งสากนี่เอาเป็นสิสากต่อไปเด้อไปบอกสองคนล่ำเรื่องนี้เลยอุ้ยข่อยอยากฟังเรื่องนี้เราไม่ได้ฟังตะโดนแล้วเด้เป็นนิทานพื้นบ้านอีสาน
ผักต่อไปเนาะ
เดี๋ยวมันกูตายย้อนปิงเนาะนี่เนาะ
บ้านเฮาวันตัว
ผู้ใดมนต์พระ
เรวเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาวดีนอง ใจพี่ยังแก่นห้อยน้ำนางทุกเศร้าคำปฏิบัติตั้งธรรมกับพระบรรลุใดเพราะใจอายห่วงแต่นาง เดโน อีสองร่องอีสองปอม มินาล่ะ มึงลงมาซ่อนอยู่นี่เซลล้อ นั่นบอกบอกสุวัฒนะแฟนใหม่มึง
โอ๊ย เศร้านะ
เข้าให้อ่ะ
มันเป็น
มึงบ่น่าเป็นคนลายจิตลายใจปานนี้
ไผ่
มึงอะไร
แม่นหยัง
อิลาบดี
อุ้ย
นี่ได้พอดีมาจะใส่อีข่อยว่ามันสุวัฒนะได้นี่ไหม
เนี่ย
อุ้ยเจ้าเป็นตัวไหนก่อน
เจ้าเป็นอย่าง
เรวัต
เลวัดบ่คือหรอก
คือหยังกัน
เจ้าต้องเป็นตัวอื่น
ตัวไหน
ไส้อิ๋ว
เสื้ออิ๋วเนี่ยคือหยัง
เห็นปะ โอ้ไส้อิ๋วกับพระพระพระถังซัมจั๋งแปลวพระไตรปิฎกกันเมีย
บ่เป็นดอก
โอ้ยแบบมันคือลิงกันเมีย
บ่เป็นดอกไส้อิ๋ว
เป็นหยัง
เป็นหยัง
ฟันน้ำหาพระไตรปิฎก
มันมันบริย่างได้ล่ะมันชี้ก้อนเมฆไปบนแม่
มีกระบองพร้อม
บอกผัดโตก่อนเมฆตาย
หนีปวง
หลวงปู่
เออ ข่อยไม่ได้รับน้ำมือเจ้าแม่
เนี่ย
ข่อยเป็นผู้เบิกอุปาชิวลืมสังเกตชิว
เออเอาอย่าไปจับคิวเพื่อนมันสิอาบัติ ห้วย
อุ้ยหนาจะได้จะไม่เหี่ยวดีเท่
เหี่ยวกับ
หลวงปู่
เหี่ยวกับเหี่ยวแบบถาวรซะด้วยเดี๋ยวนี้ห้วยถอดออกซะ
โอ้ยพอมึงคือกันละต่อไปนี่
พอข่อยเจ้าอยากไปอยู่น้ำเล่าบ่
หมอ
เราตายแล้ว
ตายกับกูว่าตาย
แขนไปถึงอย่างมากก็ได้ติดคาถเตอร์แขนถึงอย่างก็ได้ติดคา
กูจะเป็นอมตะ
ไม่ใช่นุ่ยฟันแล้วเสียบังไฟ
ถเตอร์
หมอแม่ ตามตาล่างบังไฟ มากหลาย ได้บาทเนาะ
แต่ต้องเอาเรื่องนี้แหละไปขอมากเอา
เออไม่ใช่นุ่ยฟันแขนนั่นแหละ
เออ
หมอแม่ตำขาล่างบังไฟ
โอ้ยผมจักอยู่หรอก เอาเรื่องนี้เหลา
เอาเรื่องนี้แหละกันวางสัน
ยังไง
เนี่ยมันจะมันจะมันจะเสีย
เรื่องละ
พวกเขาแล้วเพียงไหนจะวางสัตว์
ร่าง ล่ำเรื่องนี้เราจะได้ล่างบังไฟเอา
บ่
โอ้พ่อแมนล่ำเรื่องนี้แหละมันจะ
อันนี้มันเป็นนิทานชาดกปฐมสมโพธิ
ครับ ครับ
เออ
เข้าใจบ่
นี่เล่าพอดีเนี่ยนะ
มี สามีสาระประโยชน์
ไม่เปิด
เออข่อยผมเอาดอกสาระข่อยสาแตกอย่างเดียว
เออแม่ที่ดอกปากจุ่มๆ
แต่ว่าซีสามคนออกมาล่ำคนละเลียงเลย
ไปบอกเขา
หมอแรกมาล่ำขุนแผน
ไปบอกเขารับเรื่อง
หมอที่สองล่ำเลี้ยงองค์ปริมาณ
จากนั้นพี่น้องเอ๋ยขุนแผนตามหาน้องอีวันทองอีสานสัว
โอ้ดีมาก
เอาบอกปอบนี่มันแค่เดียว
บอกมันมีอยู่หรอนะ นานกว่าแล้ว ในที่สุดถ้ากูไม่เห็นกับตากูจะไม่รู้เลยว่ามึงนี่มีจิตใจเลวทรามขนาดไหน
กูเป็นอย่าง
อีวันทอง แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็มาไหวเป็นเลยเหรอ โอ้โถโถโถ มือนี้ละ กูสิขอตัดคอมึงเสียบประจานขอให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาเป็นเยี่ยมอย่าง
โอ้ย โจร โอ้ยบักโจรมาพบหัวเอ้ย เอา
ดี <laughs> ขอบใจหลายๆอีวันทอง กูสิขอตัดคอมึงเสียบประจาน
มึงจะไปไหน
มึงสิไปใส่
เนี่ย แอบไม่ชูกับพระบอก พระกับพระหน้าตาคือลิง มึงเรียกอะไรจากไหน เฮ้ย
โอ้ยบักผีไกลกล้อง
กองไฟ
อันเดียวกัน
มึงอย่าเชียงนิ้ว โปรดเอานิ้วอันไหนกูอยู่นี่
เออ
เอานิ้วมา
เออมันถือกี่ดีเด้เงาะ
เอานิ้วมา
เอามันเลย เอามันเลย
ถือ มันถือ
อุ้ย
คือดังดีแท้
เออ
เอาไม่ก่อนไป
เออ
อ่ะ ค่อยเจ็บเลย แค่แค่ไหนกูเล่นคนเหมือนว่ามันตีหัวข่อยโลด
มาแม่สัว
หยุด เขาจะได้ แหวนแหวนแหวน
เอาดิกู
เฮ้ย ออกไปวิ่งนิดเดียว
พวกมึงถอยไป หยุดอย่าญาติฉันถอยไปอย่าญาติฉันวันนี้วันทองเมียรักของเรา เราจะเป็น
ตัวอะไร
เอาไม่ได้
คนขาเอง
ตัวอะไร
พวกเจ้าบอกเกี่ยวอีวันทอง เฮ้ย หยุด มึงหยุดอยู่ตรงนั้นเลยไอ้สัตว์ มึงเจ้าหรือเปล่านิ้วอ่ะ
มูลกะทิไอ้มูลกะทิ
มูลนิธิ ใช่ละพระ
มาเอาคนไปซิริบาลเนี่ย
หยุด หยุดอยู่มองนั้น
ฉันหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุดวะ
เคยกินลูกปืนมาน้อง
ไอ้
เคยกินลูกปืนมาน้อง
น้องบอกมึง แต่แม่มึงก็
ซิมไหม ฮะ
เอาเอาจริงนี่ว่ะ
เอามาดิ
เฮ้ย
เอามา
กินให้กูไปไหน ทำไมจึงทำกับหนูได้ อุ้ยมึงก็ให้แท็กซี่ อีหาแดกมึง อีหาแดก เว้นบอกไม่ลูก